เล่นของหวังมีลูกขโมยของจากแอฟ เรือนหอนัทมีเรีย หลั่งน้ำตาเสียลูกคนแรกแต่งอั้มอธิชาติได้เพราะสามีเก่า เรียกได้ว่าเป็นอดีตดาราวัยรุ่นชื่อดังยุค 90 ที่ใครๆต่างก็ชื่นชอบสำหรับสาวนัทมีเรีย เบเนเนตตี้ และถึงแม้ปัจจุบันอายุจะขึ้นเลข 4 แต่ความสวยสดใสเขาการันตีว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่น้อย ถ้าหากทุกคนจำได้ครั้งหนึ่ง สาวนัทมีเรียนั้นได้เปิดใจกับรายการดังรายการหนึ่ง ครั้งแรกถึงสาเหตุที่ได้มาพบรักกับพระเอกปากแดงอ้ำอธิชาติ จุดเริ่มต้นคือมาเจอกันที่งานบุญตอนนั้น คุณเต๋าสมชายบวช นัทก็ไปร่วมงานบวชคุณเต๋า คุณอ้ำเป็นน้องรักของคุณเต๋าอยู่ ก็เจอกันในงานบวชแล้วหลังจากนั้นก็ชวนไปทำบุญ ตอนนั้นก็ยังไม่คิดอะไรเหมือนรุ่นพี่รุ่นน้อง ชวนทำบุญ แล้วเราก็ไปทำบุญด้วยกัน ซึ่งหลังจากได้ไปทำบุญด้วยกัน ก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปจนได้แต่งงานจนถึงปัจจุบัน เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่แม้จะแต่งงานกันมาหลายปี แต่ความรักของทั้งคู่ก็ยังดูหวานหยดสุดๆ และล่าสุดอ้ำอธิชาติควงภรรยาสุดที่รักนัทมีเรีย มานั่งพูดคุยเปิดใจในรายการสามแซ่บอีกครั้ง ซึ่งมาครั้งนี้ ทั้งคู่ได้เล่าเรื่องความลับที่ไม่เคยบอกให้ใครรู้มาก่อนเรื่องการมีลูกอีกด้วย ตอนที่ยังไม่คบกันเขามาจีบก็มีไปทำทับอาจารย์ เพราะเขาจะมีข่าวมาเป็นระลอก เราก็เอ๊ะ เป็นหรือเปล่า ก็เลยเอาดวงไปถามเขาดู เขาก็บอกว่าคนนี้หรอ ดวงเขาเป็นเทวีฤกษ์เป็นคนชอบสวยงาม เข้าใจผู้หญิงแต่ไม่เป็นชัวร์ก็เลยวางใจ ก็ค่อยๆดูเขาไป เพราะดาวมันจะบอกว่าไม่เป็นผู้ชายแท้เรื่องการมีเบบีถอยแล้วค่ะ อยู่บนความเข้าใจแล้ว เราเต็มที่สุดๆแล้ว และตอนนี้ก็มีความสุขกับชีวิตมากแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำทุกอย่างสุดความสามารถของเราแล้ว เราจะไม่เสียใจทานทุกอย่างวิทยาศาสตร์แต่ไสยศาสตร์ไม่เคยทำนะ แค่สวดมนต์ไหว้พระบางคนบอกว่าอยากมีลูกต้องไปขโมยของเด็กมา คือที่บ้านจะมีโกดังสำหรับของเด็ก เพราะจะขโมยมาเต็มไปหมด ไปขโมยของแอฟมาแล้ว แอฟไม่รู้ นัทขโมยมาจริงๆ เอาผ้าอ้อมน้องมา พอเขากลับมาบ้านเขาก็ตื่นเต้นดีใจนิดนึง ดึงออกมาแล้วพูดว่าดูนี่สิ นี่ขโมยของน้องปีใหม่มา อ้ำกับนัทพยายามทุกอย่างในวันที่น้องไม่อยู่ เป็นวันเดียวกับที่แม่ของนัทก็จากไป วันนั้นเราไปฟังผลว่าติดไม่ติด เพราะมีตัวอ่อนตัวสุดท้ายแล้ว พอไม่ติดก็เสียใจมากทั้งคู่ นัทร้องไห้หนักมาก เพราะเป็นหวังสุดท้ายแล้ว มันทำให้เราเข้าใจว่า ความอยากของมนุษย์ ความอยากเป็นแม่ อยากให้ใครอยู่กับเรา ความอยากทำให้เราเป็นทุกข์ พอไม่ทุกข์วางได้ นัทคิดได้จากการสูญเสีย ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ